I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกและคูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ทูเลนในตำแหน่งของ jungle นะครับผม ก็ในเกมนี้เราเจอกับนาคอสฟาร์มป่านะทูเลนค่อนข้างสู้นาคอสได้นะครับ ฮีโร่ที่ทูเลนไม่ชอบในฝั่งนู้นเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ทูเลนไม่ชอบทั้งยูเอไม่ชอบทั้งอาริสแล้วก็ไม่ชอบทั้งไวโอที่ไวโอรวยๆนะครับ แต่ไวโอเนี่ยมันยังพอได้นะ แต่ว่ายูเอกับอาริสเนี่ยคือค่อนข้างต่อกรยากนะครับผมเพราะว่า skill มันแรงแล้วก็ไกลนะครับอาริสก็มีทั้ง slow มีทั้ง stun นะครับ แล้วก็มีใบ้ด้วยนะครับผม แต่ว่าอลิสเนี่ยต้นเกมเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเราน่าจะเล่นได้อยู่นะครับ และเกมเนี่ยผมจะลงไปเล่นเลนฟอร์เรนบ่อยหน่อยนะครับผม เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันต้องลุมครับ ต้องลุมตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับผมเพื่อไม่ให้เขาได้เฉิดฉายนะครับ โอเคก็ไม่ว่าจะเป็นทูเลนฟาร์มป่าหรือว่าทูเลนกลางนะครับ ถ้าเกิดผมเจอ offlane เป็นฟอร์เรนอ่ะผมจะลงไปทำเลนบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าตัวมันทำง่ายนะครับผม แต่ถ้าเกิดมันมีของในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ตัวมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับผม ฟอร์เรนนะครับ มันก็จะทำยากขึ้นนะครับ แต่ต้นเกมเนี่ยเรายังทำได้อยู่นะครับ โอ้โหโซโล่แพนด้าคาเลนไปเลยครับผมเดาว่าเขาน่าจะตีมังกรเล็กนะครับผมและเจอกันเพื่อนฟอร์เรนเอาไปหนึ่งชุด ตูมเรียบร้อยครับ เก็บ kill ไปครับผมตรงนี้ เราก็ต้องทิ้ง creep ให้แพนด้านะครับ เพราะว่าแพนด้าเพิ่งโดนไปนะครับ ผมก็ไม่อยากจะแย่งนะครับ ขอเก็บเลือดเลยแล้วกันนะครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะต้องเอา dark แล้วนะ เพราะว่าไปบนเนี่ยไม่น่าทัน แล้วก็น่าจะโดน blue ด้วยนะครับผม ต้องดูอีกทีว่าเขาจะเอา blue หรือเปล่า แต่ผมเนี่ยน่าจะต้องเอา blue เขานะครับผม ผมเก็บผนิตไว้แล้วนะครับ ไม่แต่ฟอร์เรนมัน โอเค flicker ไปแล้ว รีบเอา blue เลยครับ เพราะว่า blue เราเนี่ยยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วก็ trade blue ไปครับผม โอเค ฟาร์มตัวเล็กต่อนะครับ เพราะว่า creep บ้านเราเนี่ยน่าจะหมดหลุมแล้วนะครับผม เกมนี้ก็เล่นเป็นบูทเจาะเกาะเวทนะครับผม เอามาเร่ง damage แต่ว่าเจอดิสบูทเจาะเกาะเวทก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมจะพยายามไม่โดน skill เขานะครับ โอเค red ขึ้นพอดีครับผมก็ฟาร์ม red ไปครับ เล่นทูเลนป่าก็ฟาร์มตาม timing เราได้เลยนะครับผม ไล่ blue ลงมา red นะครับ ก็พอมันขึ้นนะก็เหมือนเดิมเลยครับ ไล่ blue แล้วก็ลงมา red นะครับ แล้วก็จะไปจบเลนฟอร์เรนพอดีนะครับผม ก็แจ้งเพื่อนเลยนะครับว่ากำลังไปนะครับ ก็น่าจะต้องรอ creep ชน wave หน้านะครับผม ฟอร์เรนเหมือนจะเห็นผมแล้วนะครับ ถ้าเขาเห็นแล้วแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องแอบแล้วนะครับผม เราโชว์ตัวเล่นเลยครับ แล้วทำเป็นเดินไปนะครับผม ทำเป็นเดินแบบเหมือนจะไปทำเลนอื่น แต่ว่าก็วนกลับมาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วสั่งเพื่อนโจมตี แพนด้าใส่เราใส่ครับผม ตามเข้าไป ulti ครับผม ฟอร์เรนโดนไปอีกหนึ่งตัวครับตรงนี้ ก็ผมหวังว่าแพนด้าเนี่ยจะชนะเลนฟอร์เรนแล้วก็รวยนะครับ ตัด creep หลังป้อมไปได้เลยนะครับผม แล้วก็พาแพนด้าไปเล่นเลนอื่นนะครับ แต่จริงเราจะทำเลนล่างก็ได้นะ เพราะว่า creep มันชนอีกหนึ่ง wave แต่ว่าเดี๋ยวฟอร์เรนเนี่ยก็ต้องมารับเลนล่างนะครับ ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับผม แพนด้าจะไปทำเลนบนต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอ blue ก่อนนะครับผม ค่อยๆเล่นนะครับ เราจะไม่เร่งจังหวะเกมอะไรมากนะครับ โอเค สวยแพนด้าได้ได้ shutdown ไวโอเลตมานะครับ ซาต้าบินเข้าไปตรงนี้ ก็ได้แค่ไล่โซนออกไปนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ creep บนไว้ให้ลาวิลนะครับ ว่าลงมาช่วยซาต้าเคลียร์กลาง แล้วเราเนี่ยก็น่าจะต้องลงไปเลนล่างอีกเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่ามันเป็น timing red พอดีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไปเอาฟอร์เรนก่อน เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาเดินเข้ามาลึกมากๆเลยนะตรงนี้ แพนด้าลุยเลยเพื่อนสวย และเรามาแล้วไง และเรามาแล้วไงเพื่อนเรียบร้อย ฟอร์เรนโดนไปหนึ่งตัวครับผม เรียกว่าช้ำครับ ฟอร์เรนคนนี้ แพนด้าเอาป้อมได้เลยนะครับ นะขอเล่นบนด้วยบนสี่นะครับ เลนล่างนี่ฟรีๆเลยป้อม อย่างนี้แพนด้าเนี่ยรวยแน่นอนยังไงเขาก็จะช่วยเราแบกได้นะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ถ้าเกิดแพนด้าช่วยแบกได้ก็จะดี เพราะว่าผมมาทำเลนแพนด้าบ่อยมากๆ แพนด้านี่โคตรสบายครับในเลนนี้ ต้องถอยออกก่อนนะครับ เนี่ยเล่นป่าก็จะประมาณนี้นะ เลือกทำเลนสักเลนให้เพื่อนสบายสักหนึ่งเลนนะครับผม โอ้ยโดนอลิสว่ะทุกคนผมเข้าไม่ได้นะ และอุ้ยเพื่อนเราก็เอาสุดเกินนะครับผม ทรงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ซาตะ เอ๊ะ ได้โอเคสวยอยู่ครับได้นาคอสมา เลนล่างนะครับ ฟอร์เรนกำลังลำเพลินอยู่ แต่ผมน่าจะต้องเอามังกรหรือเปล่านะ แต่เขายังป้วนเปี้ยนอยู่นะครับ ช่วยเพื่อนรับเลนกลางก่อน โอเค เจ็บอยู่นะครับสำหรับยูเอจริงๆอยากได้บัฟมังกรไปโถมเลนนะครับ อลิสอยู่ล่างผมว่าน่าจะได้อยู่นะ อุ๊ย โคตรสวยมังกร สตันพอดีแล้วไอโอโผล่มาพอดีครับ โอ้ผมสวยจริง โอเคเพื่อนได้คืนครับ แล้วขอให้ได้บัฟมังกรมานะเพื่อน มังกรตบ สวยแพนด้า โอเค การเงินไวโอก็ยังรวยอยู่ดีนะครับผม ผมว่าผมรวยนะ ไวโอก็รวยกว่าอีกนะครับ ผมยังได้บัฟมังกรมาใช้นะ เพราะว่าผมตายทีหลังมังกรนะครับ ก็เอาบัฟมังกรมา snowball นะครับผม มาไล่โถมเกมนะครับ ซาตาบินเข้าไป แลกเป็นอลิสมานะครับ ถามว่าคุ้มไหม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ได้อลิสแต่ก็ดีกว่าบินเข้าไปตายฟรีนะครับ อืม นิดเดียว ถ้าเกิดแบบเลือดเหลือสักยี่สิบเปอร์นะ ผมว่าก็น่าจะได้อยู่ อุลลัมเบอร์ฟิกเล่น ไวโอนี่น่ากลัวนะครับ อุ้ยแล้วตายด้วยนะครับสำหรับยูเอ อืม โอเค ถอยก่อน หาดูเลือดครับ รีบเร่งการเงินนะครับผม เกมนี้ผมว่าตึงนะเกมเนี้ย เราเหมือนเราจะทำฟอร์เรนได้ แต่ว่าเพื่อนเขาเล่นอื่นเขาก็เล่นกันได้ไงทุกคน แล้วเราเป็นซาต้า ซาต้ามันค่อนข้างมี limit ในการเล่นนะ พอฝั่งนู้นเริ่มมีทอย เริ่ม late game แล้วเนี่ย ซาต้าจะเริ่มแบบอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า late game เราก็ยังมีแพนด้ากับหลาวิวอยู่นะครับ ตรงนี้แพนด้าเหยียบเข้าไปโคตรคม คำนวณ damage แบบเป๊ะๆครับผม แล้วเรามาดักนาคอสไงจังหวะเนี้ย แล้วแพนด้าโขกกระบาลไป และผมต้องได้แล้วไหมมังกรตัวเนี้ย เพื่อนๆ ไม่เป็นไรเราตีเอง ให้เพื่อนเล่นเลนกลางไปนะครับ อย่าบอกนะว่าลาว่าฟอร์เรนเนี่ยมันจะ มันจะเอาได้อะโอเคมันเอาไม่ได้สวยอยู่ครับ ถ้าฟอร์เรนมันข้างแล้วมันเอาได้นี่ก็คือเป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม เรามีคาถาดูดเลือดแล้วนะครับก็จะสบายในการใช้ชีวิตนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ เจ็บมาก็เข้าป่าดูดเลือดครับผมแล้วตรงกลางเขาเจ็บนะครับตรงนี้ผมมาอยู่นะ แล้วหวัดดีเพื่อนโอเคสวยมากยูเอขอบคุณมากที่ช่วยกันนะครับผม ถ้ายูเอไม่ผลักผมว่ายูเอน่าจะบังได้นะครับแต่ว่ายูเอเขาผลัก ก็เลยแบบฮาริสก็เลยแบบโดนผมเข้าไปเต็มๆ คลิปที่บ้านขึ้นก็กลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิมนะครับเล่นเรื่อยๆครับไม่ต้องเล่นเกมอะไรนะครับผม เราเล่นตามจังหวะเกมนะถ้าเกิดเรายิ่งเล่นเกมเนี่ยเราอาจจะยิ่งเสียนะครับผมค่อยๆเล่นนะ ไม่ต้องฝืนนะครับที่จะทำอะไรเกินตัวไปหน่อย อ่ะแล้วฟอร์เรนตรงนี้ก็คือน่าจะโดนครับ ลำสุดลำตึงเหรอเพื่อนเรียบร้อยฟอร์เรนเกมนี้โดนคุมกำเนิดอยู่นะครับ และอลิสยังไงอะ โอเคไวโออ๋อหอ เรียบตรงนี้เข้าบัตโยนครับผม คือโดนไวโอทางขวาเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดไม่มียูเอมาผมน่าจะรอดนะ ไวโอรวยจัดเลยนะครับผมตอนนี้ เงินแบบนำโด่งเลยนะครับ ผมว่าไวโอเนี่ยเป็น carry ที่น่ากลัวมากๆถ้าเกิดมันรวยนะ รอบูนะครับจังหวะรอบูนี่ก็แวะขายของสักนิดหนึ่งนะครับ ช่องของเราเนี่ยลงคลิปทุกวันนะครับช่วงหกโมงเช้านะใครที่เป็นสมาชิกใหม่ ไม่สิใครที่เพิ่งมาติดตามช่องเรานะครับผม ก็ทราบไว้ด้วยนะครับว่าลงคลิป หกโมงเช้านะครับผมแล้วตอนนี้ฟอร์เรนโดผม ซัดเข้าไปนะครับเพราะว่าลาวิวเนี่ย stun ให้แบบสวยๆ แล้วนาคอสยังไง โอเคนึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่ก็มีบวกนะครับผมว้าวจะแวะขายของสักนิดนึง บวกเฉย เอาไงเพื่อนเอา dark ไหมหรือว่าไง ว่าป้อมกลางดีแต่ว่าเขาตายสามนะครับก็ไม่ควรที่จะเอา dark เนาะ ขอยิงไล่ที่หน่อย ตรงนี้พี่คุม ไวโอยืนติ่มๆอยู่ในป้อมนะครับถ้าเกิด เอาขาเข้ามานี่คือขาขาดแน่นอนแล้วมันกิ้งมาจริงแล้วแพนด้าผมสวนเข้าไปแล้วโอ้โหไวโอยิงได้ด้วยหรือ ว้าว โคตรสุด โอเคใจเย็นใจเย็นเพื่อนนะขอค่อยๆคุย คุยกันดีๆดินาย แล้วลาวิวผมไปเด้ สวยมากลาวิว shutdown ไวโอเลตไปแล้วครับ และถ้าเกิดไม่มีไวโอเลตแบบนี้เราก็ต้องใส่แล้วครับผมขย่งเหรอนาย ขย่งเหรอนายตายไหมตายครับผม ปีนี้ฟอร์เรนมันขย่งได้ passive นิดนึงนะครับผม ผมไม่มีเลือดนะทุกคน ถ้าเลือดแบบนี้ผมว่าโดนอลิสสอง skill ตายผมขอหาเลือดก่อนได้ไหม แต่มันไม่ได้แล้วทุกคนเกมมันต้องบีบ อืมผมไปยิง passive ไม่ใช่ดิไปยิง ulti ให้ก็ได้นะครับ แต่เหมือนเพื่อนจะจบแล้วนะเพื่อนไม่ต่อนะครับโอเค ทำอะไรไม่เสี่ยงนะครับแล้วได้มาหนึ่งทางก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผม เอาปั๊มมังกรเลยนะครับเพื่อนเราตี dark กันอยู่นะครับผมต้องเร่งหน่อย ตีพร้อมกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา โอเคผมน่าจะได้อยู่นะครับ ไล่ฟาร์มในป่าต่อเลยนะครับเพื่อหาเลือดนะครับผม แล้วก็หาเงินด้วยนะครับไม่ต้องกลับบ้านเนาะ เรามีดูดเลือดนะครับก็ไม่ต้องกลับบ้านนะจะได้แบบไม่เสียเวลาในการ เล่นหรือว่าการหาเงินนะครับ ก็ทำเลนบนต่อเลยนะครับ คือตัวเลนเราสามารถทำเลนแล้วก็เล่นคนเดียวได้นะถ้าเพื่อนเล่นกันไหวนะครับแต่ถ้าเพื่อนเล่นไม่ไหวเราก็อาจจะต้องไปเล่นกับเพื่อนนะครับเพราะว่าเราต้องไปเติม damage ให้เพื่อนนะ ทูเลนไปเป็นตัว fight นะครับไม่ค่อยเป็นตัวแบบ เรียกว่าอะไรไม่เหมาะกับการไปแยกดันเท่าไหร่ หุย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับโอ้โหแพนด้าเล่นโคตรสวยว่ะทุกคน flicker ยำกับหม่อมเข้าไปเมื่อกี้นี้ ยูเอะนี่ ลงไปอยู่ในดินเลยครับ ยุบลงไปเลย เรียกว่าหัวยุบ ได้ยกเข้าไปอลิสไวโอนี่ผมไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงกับมันเท่าไหร่ อึตายไหมไม่ตาย แต่ว่าเราได้ป้อมล่างครับและคีบบนเข้านะครับวัยรุ่น วัยรุ่นจะจบหรือ แล้วไป อ๋อ มาดิมันขี้ว่ะโอ้โหผมรำคาญอลิสจัดจริงตอนนี้ ตัวนั้นรำคาญเกิน ดาขึ้นว่ะทุกคน เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น Florentino Florentino คุงนายก็เบามือหน่อยดิ โอ้ยยุ่งละยุ่งละ โอเคโอ้โห ไม่รอด แล้วจบเลยไหมเนี่ย แพนด้าซาต้ามาแล้วครับ ขอเคลียร์ creep ให้ได้เพื่อน ขอร้องเอา creep มาให้ได้สวย โอเค น่าจะไม่จบนะ โอเคโอเคถือว่าเรา ปลอดภัยนะครับดีนะ เราได้ mega creep มานะครับแล้วไปแล้วครับผม กันดั้มผมต่อยต่อยโอ้โหแต่ creep เกิดพอดีครับ โอเค ถือว่ายื้อชีวิตมาได้นะครับบุญเก่ายังมีนะบุญ mega creep <laughs> ทำดีได้ดีจริงๆนะครับ และ Dark ตัวร้ายมันเกิดมาอีกแล้วครับผมตอนนี้เกมผ่านไป สิบหก นาทีแล้วนะครับ เล่นกันตึงเปรี้ย ขนาดเราได้สามทางมาแล้วนะเนี่ยทุกคน เออ มันก็ยังแบบ <laughs> ยังตึงอยู่นะครับ ด้วยความที่แบบนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปอะซาต้ามันมี limit ในการเล่นของมันนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยคือ late game มาเก่งทุกคนนะครับ เล่นได้หมดนะครับ ดูดิ และใครโดนจะไปรอดล่ะ อาริส ไวโอ ยู เอ ครับ โอ้โห ยากอยู่นะเพื่อน ยากอยู่นะ โอ้ เออผมว่าเราน่าจะเสีย Dark นะ ผมว่า ถ้าอย่างนี้วิธีแก้ก็คือ เราควรจะทำเลนสู้นะ อืม นาคอสโผล่บนนะครับ ยังไม่เปิดนะ กระสุน ไม่โดนใคร ยกเข้าไป skill เข้าไป อาริสมันหายไปไหนเนี่ย ตอนเนี้ย มาน้องอาริส ซาต้าแชนตีไปแล้วนะครับ อุ้ยผมยืนหลุดพุ่ม เขาจะบีบเรา โอ้อาริส <laughs> skill zone กว้างจัด อุ๊ย แย่ละ บังครับ อืม แพนด้าต้องไปทำบนนะ ผมติ๊กบน ผมว่า creep เราชนะ เราควรจะทำ creep นะ เราแย่งไม่ได้หรอก เราไม่มีลัมเบอร์อะ ผมคงไม่ไปนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะไหวอะ ขนาดเรามีห้าคนเรายัง fight กับเขาไม่ไหวเลยนะ โอเค ฟอร์เรน ค่อยแย่ไปครับ ค่อยๆแย่ไป โอเค ทำคลิปใส่ไปครับ เขาตีกันอยู่นะ อุ๊ย อลิสมา โอ้ย ไม่รอดว่ะ ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะต้องเปลี่ยนบูธแล้วนะ ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะครับ ลัมเบอร์ไปส่อง Dark นะครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ตี Dark นะครับ แต่ถ้าชนะ fight นี้ผมว่าตีแน่นอนครับผม คือเราไม่มีตัวโซนแบบเขานะครับ mage เรามัน อย่างซาต้าเป็น mage โถมอะผมก็ไม่ใช่ตัวโซนอะ นาคอสเจ็บอยู่นะครับ ยากกว่าทุกคนที่เราจะเข้าไปยึด dark อะ คือตอนนี้ปัญหาผมคืออาริสเลยนะ โอโอเค โอ้แล้วมันมาอีกแล้วอาริส ภาพเดิมเลย ลัมเบอร์ยกสวยนะยกไวโอ โอเคไวโอล้มครับก่อเกิด ค่อยๆเล่น เฮ้ยนาคอสใช่เหรอ มันใช่เหรอนายเข้ามาขนาดนี้เนี่ย มันใช่หรือ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยอลิสตายอะทุกคนในเมื่อนายไม่มีอลิสอะ ผมต้องขอเฉิดฉายกันหน่อย ขอแล้วกันบูตัวเนี้ย เอาสวยดิ เอาแล้วโดน ไวโอ กดแข็งหลบ กดแข็งหลบโดนอลิสโอเค ผมหลบยิงไวโอไปถ้าเกิดผมไม่หลบเนี่ย น่าจะเลือดหายไปเกือบหมดหลอดอะและอลิสมาซ้ำไงประเด็นอะ ผมตายอลิสโคตรรัวเลยว่า late game อะคือแพ้ทางจริงๆนะอลิสอะ ได้ไหมผมว่าเพื่อนเราน่าจะจบกันได้ป่ะทุกคน จบสักทีเกมนี้เกมสุดแสนจะทรมานเล่นกันไป ยี่สิบกว่านาทีนะครับผม โคตรนานอะ ใช่ไหมยี่สิบกว่านาทีใช่ไหม เดี๋ยวรอดูเวลานะครับ ก็ มีรางวัลปลอบใจไหม เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี คะแนนคะแนน ทูเลนบวกเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็เป็น เอ็ม วี พี นะบวกไปเจ็ดสิบสามนะครับถือว่าเยอะ นะครับผมเป็น เอ็ม วี พี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู damage ในเกมนี้ว่าเราจะทำไปมากน้อยแค่ไหนนะครับกดไลค์ทุกคนเลยเล่นดีครับ damage ยี่สิบสามนะครับก็ไม่เยอะนะครับผมเล่นไปทั้งหมดก็ ยี่สิบสองนาทีนะครับ <laughs> เฮ้ยแล้วฟอร์เรนอันดับสามนะครับผม ว้าวเบบี้ยูตะนะฮะ ตึงนะครับผมคนนี้เขามีจังหวะเล่นแบบในช่วง late game อ่ะเขาเขาแต่ต้นเกมอ่ะฟอร์เรนมันค่อนข้างสู้ทูเลนยากอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดเจอฟอร์เรนเนี่ยก็ทำตามที่ผมเล่นได้นะไปทำเลนฟอร์เรนรัวๆนะครับจะช่วยได้นะ ถ้าเกิดผมว่าเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ทำฟอร์เรนผมว่าฟอร์เรนคนนี้เฉิดฉายแน่นอนเพราะว่าเราดูในช่วง late game มาแล้วเนี่ย เขาลำดีนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ